สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวไฟ UFO นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นตัวจัมโบ้รุ่นไซส์ห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้จะมีไฟทั้งหมดห้าด้านนะครับสังเกตตัวโคมเขานะครับจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับก็คือรุ่นสามร้อยวัตต์ตรงนี้นะครับรุ่นเดิมสังเกตง่ายๆก็คือจะมีไฟอยู่สามด้านตัวใหม่จะมีไฟอยู่ทั้งหมดห้าด้านนะครับวิธีการเปิดปิดก็เหมือนเดิมครับกดปุ่มสีเขียวด้านด้านล่างโคมนะครับตัวระบบก็จะเริ่มทำงานทันทีเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับเวลาแผงโซลาร์เซลล์สว่างนะครับไฟก็จะมีไฟสีแดงโชว์การชาร์จตรงนี้นะครับแล้วก็เราสามารถสวมปลายเสานะครับตัวนี้ลูกค้าสวมปลายที่ประมาณสามนิ้วนะครับผม นะครับประมาณสามนิ้วแนะนำว่าวัดจากกรอบด้านนอกของตัวเสานะครับไม่เกินสามนิ้วนะครับจะสวมได้แล้วก็ในชุดเราจะมีชุดน็อตให้นะครับทั้งหมดสามด้านเป็นน็อตแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้านหนึ่งนะครับใส่ตัวแหวนนะครับตรงนี้นะครับลงไปที่ช่องก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็หมุนเกลียวเลยครับ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวใส่สามด้านเลยก็ได้ครับง่ายๆ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสวมเสาจริงกันนะครับ ตัวชุดน็อตตรงนี้จะมีหน้าที่ในการล็อกเสานะครับสามารถล็อกเสาได้อาจจะเป็นเสาเล็กกว่านี้ เราก็สามารถล็อกทั้งสามด้านเพื่อให้ยึดตัวเสาไฟไว้ได้นะครับเป็นไฟส่องทางนะครับเป็นไฟส่องสนามหรือว่าเป็นไฟสวมปลายเสาก็ได้นะครับเป็นทรงพาซ่าสวม ดีไซน์ค่อนข้าง modern นะครับตัวนี้เป็นรุ่นห้าร้อยวัตต์ นะครับติดตั้งสูงได้ที่เราแนะนำก็คือประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับผมด้านบนจะสังเกตนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์สีน้ำเงินตรงนี้นะครับเคลือบด้วยกระจกนิรภัยอย่างดีทนแดดทนฝนนะครับตัวเคสวัสดุครับเขาเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทนความร้อนนะครับโดนแดดโดนฝนได้เลยนะครับติดตั้งแนะนำให้สวมปลายเสา outdoor นะครับลูกค้าอาจจะสวมท่อแป๊บประปาก็ได้นะครับหรือว่าจะสวมเป็นเสาแป๊บสีน้ำเงินแล้วก็ทาสีก็ได้ครับทั่วไปนะครับผม นอกจากนี้นะครับหลังจากที่เรากดเปิดใช้งานที่ตัวโคมแล้วนะครับเราสามารถ control แสงผ่านตัวรีโมทได้อีกด้วยนะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยปรับความสว่างของแสงได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับการเพิ่มหรือลดความสว่างก็จะช่วยทำให้ชั่วโมงการทำงานของตัวโคมอยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นถ้าลูกค้าเน้นใช้งานถึงเช้านะครับทางร้านแนะนำให้เปิดระดับสามหรือระดับสี่นะครับเมื่อเราเปิดระดับสามหรือระดับสี่นะครับตัวไฟก็จะติดเป็น ไฟความสว่างระดับที่เราตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมลองตั้งไว้ให้ดูปุ๊บนะครับ เร่งได้ลดได้ สมมุติว่าผมต้องการระดับประมาณระดับสองนะครับก็สามารถสวมไปโคมตอนกลางวันไฟก็จะไม่ติดนะครับไฟจะดับตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดนะครับเมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดถึงระดับหนึ่งโดยปกติหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนะครับไฟก็จะติดเองอัตโนมัติเดี๋ยวเราไปดูแสงจริงกันนะครับว่าความสว่างของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวสวมปลายเสาให้ดูนะครับตัวเสาตัวนี้เป็นเสาค่อนข้างเตี้ยนะครับสูงประมาณแค่สองเมตรนิดๆนะครับซึ่งลูกค้าสามารถสวมปลายเสาได้สูงถึง สี่ถึงห้า เมตรนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ตัวจัมโบ้รุ่นห้าร้อยวัตต์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะวัด dimension ของตัวโคมให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางของเขาเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไฟของเขาเนี่ยมีทั้งหมดห้าด้านนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเริ่มใช้งานกันอย่าลืมกดเปิดก่อนเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราเปิดการทำงานเราจะมีไฟสีแดงๆตรงนี้โชว์ว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จแสงอยู่พร้อมทำงานนะครับแล้วก็สวมเสาได้เลยครับ ชื่อ หลังจากที่เราสวมเสาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆลูกค้าสามารถคลายน็อตนะครับทั้งสามด้านนะครับเพื่อให้ตัวโคม แน่นนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับตัวขายึดมาสวมชั่วคราวไปก่อน ประมาณนี้ ได้ไหมเอ่ยโอเค โอเคได้แล้วครับ อ่าหลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูแสงจริงกันนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟบ้านปุ๊บเพื่อให้ดูความสว่างของตัวไฟนะครับโดยปกติถ้าเกิดตัวแผงโซลาร์เซลล์มืดไม่พอนะครับก็คือตอนกลางคืนเนี่ยท้องฟ้าอยู่ที่ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับหกโมงไฟอาจจะยังไม่ติดอยู่ในลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดท้องฟ้ามืดสนิทก็คือหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนะครับไฟก็จะติดเองเดี๋ยวผมจะลอง เอากล่องทับแผงให้ไฟมืดสนิทไฟก็จะติดทันทีแบบนี้นะครับแสงสว่างถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากตัวไฟตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นในการกระจายแสงรอบทิศทางนะครับไม่เหมือนไฟถนนที่ส่องออกด้านเดียวนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีรีโมทนะครับสามารถลดระดับความสว่างของตัวโคมได้อีกด้วยก็เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหาตัวไฟสนามโซลาร์เซลล์นะครับไปติดสวนกลางบ้านเพื่อส่องสว่างสวนบ้านเราหรือว่าส่องที่นิติบุคคลนะครับส่องสวนสาธารณะทางเดินก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นวัดก็ได้นะครับสถานที่ทั่วไปที่ไม่ต้องเดินสายไฟประหยัดพลังงานไฟติดเองทุกวันแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ทางร้าน xmlsolar รับประกันหนึ่งปีเต็มสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตาม channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ